สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง รองเท้าบูท เพราะเมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบใส่รองเท้าบูทนะ เวลาลงสวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่แค่รองเท้าแตะ ที่เป็นพลาสติกธรรมดานะ แล้วก็ต่อมาผมก็เลี้ยงหมาด้วยเนาะ แล้วก็มันจะมีโดนน้ำประจำอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่น้ำสกปรกนะ น้ำสะอาด มันก็ยังเป็นแบบรู้สึกว่ามันคันเท้า รู้สึกจะกลายเป็นฮ่องกงฟุตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องซื้อยามาทานะ ก็ลองคิดไปคิดมา เราไม่ควรจะใช้วิธีทายานะ ควรจะใช้วิธีป้องกันมากกว่า ก็เลย ไปซื้อรองเท้าบูทมาครับ คือที่บ้านมีรองเท้าบูทสั้นอยู่แล้ว แต่มันง่ายต่อการที่น้ำมันจะกระเด็นใส่ เข้าไปในรองเท้านะ ถ้ามันรองเท้ามันเปียกมันก็ ช่วยไม่ได้อีก มันก็เป็นแบบกลายเป็นปัญหาเดิม ผมก็เลยไปซื้อรองเท้าแบบนี้ นี่เป็นแบบยาวถึงเข่าเลย ก็180 บาทนะ หลังจากที่ผมใช้แล้วเนี่ย คือมันอาจจะอึดอัดช่วงแรกๆนะ มันอาจจะ เดินไม่ถนัดอะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้ไปใช้ไปมันจะชินครับ แล้วเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเท้าเราเป็นฮ่องกงฟุตอีกเลย ผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีกว่าที่เราจะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ ก็ใครที่เข้าสวนบ่อยๆ ก็อย่าพยายามให้รองเท้าเราเนี่ยเปียกน้ำครับ เพราะว่ามันจะเป็นฮ่องกงฟุตเอาได้ง่ายๆ ถึงแม้ว่าน้ำจะสะอาดก็ตาม ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละ ก็เอาไว้ที่บ้านคู่หนึ่ง คู่สั้นเอาไว้ที่บ้าน แล้วก็คู่ยาวไว้ที่นี่ เพราะว่า คู่สั้นเอาไว้ที่นู่นนี่ผมไม่ค่อยจะน้ำจะเข้ารองเท้าสักเท่าไหร่ ก็โอเคอยู่ครับ สั้นนี่ก็สั้นประมาณครึ่งเข่า ประมาณนั้นครับ ก็ ลองดูครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆช่องนะ เขาใช้แค่รองเท้าแตะ แล้วเขาก็ทำสวน คือว่าผมว่ามันเสี่ยงกับการเป็นฮ่องกงฟุตง่ายๆมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เสี่ยงกับพวกแมลงด้วยครับ พวกตะขาบแมงป่องอะไรเงี้ยที่มันอยู่ในดินเราไม่รู้นะ บางทีเราอาจจะโดนก็ได้เงี้ยหรือว่างูก็ตามเงี้ยครับ ก็เซฟเราได้ระดับหนึ่งเลยนะ สวัสดีครับ